ถ้าผมจะให้ดูเนี่ยถ้าคุณดูดูเนี่ยผมให้คุณดูได้แค่นี้อ่ะแต่ถ้าคุณดูแล้วเนี่ยก็จะเป็นคุณดูคนแรกในรายการของคุณนะครับอ่าเพื่อที่จะให้คุณเห็นนะอ่าอ่าคุณจะดูได้แล้วผมก็จะอ่ะนะอ่าผมจะให้คุณดูอ่าไม่มีปัญหาอ่ะคุณดูดีๆนะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่รู้ว่า
ชอบค่ะ
ผมไม่รู้ว่าแต่ผมให้คุณดูได้ไม่เยอะนะครับว่าลักษณะอย่างนี้เนี่ยนะอ่าถ้าคุณเห็นแล้วเนี่ยคุณคิดว่ามันมันมันโหดไหมอ่าคุณช่วยดูหน่อยแล้วกันนะอ่ะ
ค่ะ ขอดูหน้าจอหน่อยค่ะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
แค่ให้คุณดูพฤติกรรมแต่ว่าผมไม่บอกคุณได้เยอะกว่านี้
โอ้ยอันนี้เรื่องจริงไหมอะเหมือนในภาพยนตร์เลยนะดูสิเขาถืออะไรคะเป็นเหมือนเป็นดาบ